สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ ที่ สิบ เดือนพฤศจิกายนนะคะ วันนี้แม่ค้ามีมีดอยู่สี่เล่มค่ะ ที่จะ มาโชว์ผลงานที่จะจัดส่งลูกค้าให้วันนี้นะคะ ช่วงนี้ก็งานบุญกฐินนะคะ ก็เลย ติดภารกิจ <laughs> ก็เลย ทำงานส่งมาให้ลูกค้าช้านิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เล่มนี้ ลูกค้าสั่งด้ามยาวพิเศษนะคะ เล่มนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เล่มนี้ใบยาว สิบสามจุดห้า นะคะ ลูกค้าสั่งด้ามยาวพิเศษค่ะ ใบกว้างสองค่ะ สันหนาหกค่ะ สันหนาหก ด้ามยาว หกจุดเจ็ด ค่ะ ด้ามยาว หกจุดเจ็ด เล่มนี้ลูกค้าสั่งมีด พร้อมฝักนะคะ ลูกค้าก็จะชอบเอ่อหมุดเยอะๆค่ะ ฝักก็ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลูกค้า มีด เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ เล่มนี้ไปจังหวัดสกลนครค่ะ เล่มนี้ไปจังหวัดสกลนครนะคะ เล่มต่อไปค่ะ เล่มนี้ก็มีดพร้อมฝักเหมือนกันค่ะ เล่มนี้ใบยาว สิบสามจุดสาม นะคะ ใบกว้างเกือบสองค่ะ สันหนาหกค่ะ เล่มนี้ก็แปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ฝักไม้ห้าร้อยบาทค่ะ ลูกค้าสั่งฝักไม้ด้วย ค่ะ เล่มนี้ไปจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เล่มนี้ไปจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เล่มนี้ใบยาว สิบเอ็ดจุดหก นะคะ ใบกว้างสองค่ะ สันหนาห้าค่ะ เล่มนี้ไปจังหวัดเชียงใหม่ เล่มนี้ขนาดไม่ใหญ่นะคะ เล่มนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เพราะว่าลูกค้าผู้หญิงสั่งค่ะ ขนาดเอ่อ เอ่อ ลูกค้าจะไม่ชอบหนัก สันหนาก็ห้า ลูกค้าก็สั่ง สิบเอ็ด นิ้ว แต่ก็เหล็ก แม่ค้าเสียดายเหล็กก็เลยเพิ่มความยาวให้นิดนึงนะคะ เล่มนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ เล่มนี้ค่ะ ลูกค้าบอกให้ขัดแบบไม่หมดนะคะ เล่มนี้ใบยาว สิบสอง ค่ะ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ค่ะ สันหนา หก ค่ะ เล่มนี้ไปจังหวัดนนทบุรีนะคะ เล่มนี้ เล่มนี้ก็ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ค้ามีมีดมาโชว์ที่จะส่งให้ลูกค้าสี่เล่มนะคะ อีกเล่มนึง เอ้ย สองเล่มก็จะเป็นมีด แล้วก็อีกสองเล่มก็จะเป็นมีดพร้อมฝักนะคะ อ่า ขอบคุณลูกค้าที่กดติดตามและส่งคอมเมนต์มาให้กำลังใจนะคะ วันนี้แม่ค้าก็มีด เอ่อ ที่จะส่งให้ลูกค้าวันนี้ก็มีสี่เล่มนะคะ พอดีที่จะส่งวันพฤหัสเมื่อวานนี้พอดีติดธุระ เอ่อ ไปงานกีฬาสีเด็กๆมานะคะ ก็เลยส่งงานให้ลูกค้าวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายนนะคะ เอ่อ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าที่กดติดตามและส่งกำลังใจมาให้แม่ค้านะคะ วันนี้ก็มีดตกค้างที่จะส่งให้ลูกค้า ก็มีสี่เล่มนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้วันเสาร์ก็น่าจะเสร็จ เดี๋ยวจะแจ้งลูกค้าอีกทีนะคะ ว่าจะเสร็จทันส่งพรุ่งนี้ไหม ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่งานล่าช้าค่ะ เพราะว่า เอ่อ ช่วงนี้ก็จะติด เอ่อ งานค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นบุญกฐิน เอ่อ พี่ๆเพื่อนๆก็ไอชวนไปทำบุญกฐิน <laughs> แม่ค้าก็เลย เอ่อ ส่งงานล่าช้านิดนึงนะคะ ยังไงก็ขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่ค้าก็ฝาก เอ่อ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แม่ค้าขอบคุณลูกค้าที่กด เอ่อ ส่งข้อความให้กำลังใจและคำอวยพร แล้วก็ คอมเมนต์แล้วก็ กดติดตามแม่ค้านะคะยังไงแม่ค้าก็ขอบคุณไว้ ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้แม่ค้าขอตัวแพ็คของส่งให้ลูกค้าก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ค้าขอลาก่อน ขอตัวลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ